ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับ พบว่าส่วนใหญ่นั้นพึงพอใจต่อการทำงานของรัฐบาล และนโยบายที่ครองใจคนไทยมากที่สุดก็คือนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ครับ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติครับเขาไปเก็บข้อมูลจากประชาชนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ กว่า 6,970 รายครับ ระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าประชาชนร้อยละ 83.9 นะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารการทำงานของรัฐบาลนะครับ โดยติดตามข่าวสารจากโทรทัศน์ครับ ถึงร้อยละ 69.6 นะครับ แต่ย้ำนะอย่าลืมกดช่อง NBT 2 HD ด้วยนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าพึงพอใจต่อการดำเนินงานของรัฐบาลไหม ปรากฏว่าประชาชนถึงร้อยละ 44.3 ครับ มีความพึงพอใจในระดับมากถึงมากที่สุด